สวัสดีสมาชิก FC แฟนหวยฮานอยทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยฮานอย วันที่ 26 สิงหาคมพี่น้อง ก็เป็นแค่แนวทาง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง ถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง สำหรับ ผลหวยฮานอยเมื่อวาน แอดลงนอย ปกติลงนอยปกติ แต่ผลหวยฮานอยออกเมื่อวาน นอยพิเศษออก 895 96 ไปเด้ง น้อยพิเศษพี่น้อง เด้งนอยพิเศษตรงๆเลย95 96สายวิ่งสายรูด มาเก้าพี่น้อง ส่วนปกติออก151แล้วก็54หลุดพี่น้องบ่เข้า บ่เข้าแต่ไปออก นอยพิเศษเด้งนอยพิเศษ บนล่างตรงๆสำหรับ ไผสิเล่นทั้งสองนอยก็ได้พี่น้อง เน้นนอยปกติแต่กะกันนอยพิเศษ จังสี่ก็ได้พี่น้องจิ้มไปแต่นอยปกติจิ้มไปแต่นอยพิเศษ เน้นนอยปกติแต่กันพิเศษ จิ้มไปแต่รอบพิเศษ แต่กลับไปเน้น รอบปกติเพราะว่ามันเริ่มจะมา นอยพิเศษแล้ว สำหรับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเรากลับมาเบิ่งกันเลยแนวทาง หวยฮานอย วันที่ 27 สิงหาคมพี่น้องหวยฮานอยวันที่27 สิงหาคม ชุดเจาะ2ตัวบนล่างก็จะมี51 52 51เมื่อวานออกไปแล้วพี่น้อง มี52 52 51 51ออกไปแล้วว่า แล้วก็50 57สายวิ่งสายรูด เด่น5รอง4ถ้าบ่ชอบตัวเด่นบ่ชอบตัวเด่น5เก่าตัวร่องบ่จับพี่น้องเป็นตัวร่องบ่จับก็คือ จะได้42 41 40 47ก็ประมาณนี้พี่น้อง ส่วน ชุดเน้น ชุดเน้น แอดก็จะเน้นไปชุดนี้ นี่คือชุดเน้น อันนี้คือแนวทาง หวยฮานอยรอบปกติ กะกันรอบพิเศษไว้นำพี่น้อง จิ้มไว้แต่รอบพิเศษ ถ้าถูกอกถูกใจก็ตามพี่น้อง ถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบ ก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็โชคๆมันๆทุกคน